เมื่อคืน ฉันขึ้นรถไฟฟ้าขบวนสุดท้าย กลับบ้านคนเดียว ที่นั่งว่างเยอะแยะ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง พอรถเคลื่อนออกไปได้สักพัก ฉันรู้สึกเหมือนมีคนจ้องอยู่ หันไปมองก็ไม่เจอใคร พอหันกลับมาข้างหน้า เห็นเงาคนยืนอยู่ ตรงหน้าต่างฝั่งตรงข้าม แต่ในโบกี้มีแค่ฉันคนเดียว ใจฉันเต้นแรง เงาคนนั้นค่อยๆชัดขึ้น เป็นผู้หญิงผมยาว หน้าขาวซีด เธอค่อยๆหันหน้ามา ฉันเห็นดวงตาเธอ ดำมืด ว่างเปล่า เหมือนไม่มีวิญญาณ ช่วยด้วย เสียงกระซิบแผ่วเบา ดังมาจากเงา ฉันขนลุกซู่ กลัวจนพูดไม่ออก ได้แต่สั่น ผู้หญิงคนนั้นยื่นมือมาทางฉัน มือเย็นเฉียบ ราวกับน้ำแข็ง กำลังจะแตะตัวฉัน ฉันหลับตาปี๋ ร้องในใจว่า อย่า สักพัก รถไฟฟ้าก็จอดสนิท ฉันลืมตาขึ้น เงาผู้หญิงหายไปแล้ว เหลือแค่ความว่างเปล่า ฉันรีบวิ่งออกจากรถไฟฟ้า แทบจะขาดใจ ตั้งแต่วันนั้น ฉันไม่กล้าขึ้นรถไฟฟ้าขบวนสุดท้ายอีกเลย เพราะฉันรู้ว่า ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียว ที่เดินทางกลับบ้านในคืนนั้น